สวัสดีทุกท่านทุกคน วันนี้มาทำบุญที่วัด พระหรือวัดย่านาค
โชคดี
ครับไปดูกันพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณนะครับ
อัดวิดีโอเหรอ
มาวัดย่านาค
ไม่มีเสียงเพลงได้อัดวิดีโอก่อน
ขอบคุณนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับขอพรย่านาค
มาสักการะ
อยู่ดีมีสุขด้วยกัน
พี่น้องไหนที่เคยมาจำได้ไหม เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วนะ ไม่เหมือนเดิมจ้า สิบกว่าปีผ่านไปเพิ่งจะได้มาอีกรอบนึง
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องถอดรองเท้า
เคยมากัน
ถอดรองเท้า แล้วก็ไหว้
แม่แม่ย่าขออนุญาตนะคะอัดคลิปค่ะไม่เป็นค่ะแม่ย่าค่ะขออนุญาตขออนุญาตแม่ย่านะคะ
ใหญ่มากเลย ขออนุญาตนะครับ
ต้นไม้ต้นใหญ่ที่เราเคยมาเห็นกัน อ๋อต้น ก็จะประมาณนี้เราพามาวัดแม่นาคกันนะคะหรือวัดแม่นาคพระโขนงวัดพระโขนง
ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ ประมาณนี้นะครับ ขอโทษนะครับย่า ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับถ่ายวิดีโอหน่อย ขอบคุณขอบคุณนะครับ ไปแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ